ทำทุกปีคริสต์มาสเนี่ย ครูทั้งสองท่านก็จะมาร่วมเรานะครับ มาร่วมเรา
โดยเฉพาะอาจารย์ประวิตรนี่เสียสละมาก นี่เป็นคนที่มีบุญมีบุญจริงๆโอ้ไม่ว่างานงานอะไรก็แล้วแต่
ไม่ต้อง ไม่ต้องชม ต้องบอกว่านี่คุณครูที่ท่านได้ยินเสียงเนี่ยดีเจธงชัยแล้วท่านดีเจอะไรนะ
ชัยรณชัย
เนี่ยคือเจ้าของรางวัลจากเจ้าสัวซีพีได้มอบให้เป็นรางวัลในฐานะ ที่นักเรียนของเราไปแข่งขันตอบคำถามรัฐสภาเนาะได้แชมป์ประเทศไทยนี่นะครับเจ้าสัวซีพีมอบรางวัลให้เป็นกำลังใจเนี่ยเรามีครูดีมีพี่เลี้ยงดีเด็กเราก็เลยได้ดีไปด้วยเพราะฉะนั้นสบายใจใครมีปัญหาเรื่องกฎหมายปรึกษากับคุณครูธงชัยได้นะครับท่านจบทนายความเพราะฉะนั้นท่านรู้ความดี
ดวงใจนะที่จะเป็นที่จะเป็นผู้พิพากษา
ก็พ่วงชั้นหนึ่ง
ความ
พ่วงชั้นหนึ่งสองคันเลยนะฮะ โค้งเข้ามากับบรรยากาศงานคริสต์มาสบ้านโป่ง
อะไรนะ
ยอชอชาย ไม่โม้
ผมไม่อยากเป็นอย่างนั้น
เนี่ยนะครับก็ ครูนะที่ชื่อว่าครูก็เป็นผู้ให้อะเนาะ พอให้วันนั้นเราไม่เห็นผลแต่วันนี้เรา